กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมเนี่ย One Piece ใหม่ล่าสุดแบบใหม่จริงๆเลยนะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่ๆมีหมดไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้นะครับว่ามีเกมอะไรบ้างก็ www.topup.com เพจก็ O Top Up นะแล้วก็เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Ragnarok ทุกเวอร์ชันนะ Ragnarok Rebirth รับเติมทุกแพ็ค Black Clover ตู้ใหม่จะมาพรุ่งนี้ Summoner War Chronicle ทุกเวอร์ชันแล้วก็ Summoner War Chronicle พรุ่งนี้จะมันจะมีตัว collab มานะครับผมแล้วอีกเยอะแยะมากมาย Cabal Valorant Free Fire PUBG Call of Duty ก็มีนะ RoV มีโปรโมชั่นทุกวัน Wuthering Waves Saints Row ตู้ใหม่นะครับอย่าลืมนะฮะ ก็ไปดูได้นะครับ ว่ามีเกมอะไรบ้างที่เราเล่นอยู่อยากเติมก็ อยากร่วมสนุกอยากเติมอยากเก่งก็จัดไปได้เลยที่ O Top Up นะฮะไม่มีการ refund แน่นอนสะดวกรวดเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอนนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ลิงก์ก็ปักหมุดให้ทุกครั้งเลยนะครับใต้คลิปกับ stream นะฮะ มาดูเวอร์ชั่นใหม่นะฮะภาพค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ เป็นภาษาจีนสมัครยังไงพี่ก็ กดซ้ายมือนะฮะมีคนเอาชื่อผมไปเล่นซะแล้ว อันนี้ดีว่าผมสร้างชื่อได้นะ ก็สมัครเลยนะฮะซ้ายมือ แปลมันจะเขียนว่า ลงทะเบียนนะลงทะเบียนแล้วก็ใส่ชื่อเรารหัสผ่านจำไม่ได้2ครั้งแค่นี้ก็เข้าเกมได้แล้วครับผม ไม่ต้องใช้ เบอร์จีนไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นนะ เห็นไหมมันจะมีภาษาจีนอยู่ซ้ายมือเล็กๆนะ ช่องแรกมันจะเป็นใส่ละ ชื่อรหัสผ่าน แค่นั้นเองนะเราจำให้ได้ก็พอนะ นี่มาถึงโอ้โหภาพสวยมากนะ นี่คือเวอร์ชันคือใหม่มากนะ เดี๋ยวได้เปิดระบบกันยาวๆแน่นอนว่ามันน่าสนใจแค่ไหนครับผม ไปเยี่ยง อุ้ยลื่นมากอ่ะ บอกได้คำเดียวอ่ะ มี iOS ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าประเทศอะไรเนี่ยก็ดูเอาระหว่างจีนกับ ภาษามันก็บอกอยู่แล้วนะไม่จีนก็ไต้หวันเนี่ย แต่ผมเดาๆว่าน่าจะเป็นไต้หวันแน่ นี่อันนี้ไม่รู้อะไรอ๋อนี่เปิดกาชาอย่างนี้เหรอครับ โอ้แล้วตัวได้ตัวกากมาด้วยนะ ผมนึกว่าอะไรนะเปิดกาชา แต่ว่าลื่นมากเลยนะผมว่า มันเวียดนามหรือเปล่านะ store เวียดนามหรือว่าไต้หวันนะดูดิ นี่เวอร์ชั่นใหม่นะใคร ไม่ติดภาษา ไทยนะเล่นได้หมดทุกภาษาก็จัดไปได้เลยครับผมไม่ได้ยากหรอก ใช่ไหม แนวนี้ โอ้นี่5 ดาวตัวเดียว ไปลุยต่อนะ แซงคูดเนี่ยสุดหล่อ อันนี้ auto เอ้ยอันนี้เราออกรบนะ auto เลือก auto นะเลือกทีม นี่ผมปรับภาพสุดแล้วนะ ก็สวยอยู่นะ อันนี้ผมปรับภาพสุดแล้วนะ สาวกวันพีชไม่ควรพลาด เด็ดขาด นี่ลงได้ตัวหนึ่งมันไม่ได้ว่ามันซ้ำกันนะได้แค่4ตัว อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าจังหวะไหนถึงจะฮิวได้เอ้ยจะรีได้ครับ มาถึงก็คูณ3ได้เลยครับ แล้วก็มีบัฟให้ดูด้วยนะ นี่ไงเอกลาสีเรือนะ เฮ้ย skill สวยนะกะลาสีเรือนะฮะเฮ้ยเกมนี้ภาพสวยว่ะ ดูตอนแรกเหมือนธรรมดานะ พอดู skill ขนาดกะลาสีเรือยังสวยนะแล้วก็พวกตัวดังๆนี่จะขนาดไหนนะ ไปต่อครับผม เสียดายโค้ดยังไม่มีตอนนี้นะครับเดี๋ยวมีโค้ดก่อนเดี๋ยว หามาให้นะ ดูดิ skill สวยอะ ไอตัว5ดาวนี่แจกทุกคนใช่ไหมเนี่ยไอหัวตั้งเนี่ย อุ้ยลื่นกว่าเซนเซย่าเยอะนะครับผม เยอะเลยแหละ ว่าจะเปิดระบบ3ก๊กเดี๋ยวเอานี้ก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้มาดูระบบว่ามีอะไรน่าสนใจนะ ชักมันแล้วผมวันนี้ นี่รู้พี่ลูฟี่เข้ามาแล้ว อัพขอบไม่ได้ครับ ได้แค่นี้อันนี้ตัวซ้ำที่จะต้องทำ อันนี้ก็ อุปกรณ์เนี่ย จัดไปอันนี้ไม่อัพมันหรอกนะปล่อยมันไว้ เดี๋ยวรอเปิดกระชาครั้งแรกก่อนนะได้อะไรค่อยว่ากัน นี่แต่ว่าลูฟี่ ทำไมมันอ้วนๆวะ เนาะ ดูดิ ฆ่าแล้วฆ่าได้อีกนะ ทำไมดูหน้ามันอ้วนๆวะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ร่างเท่นะ ไม่ใช่ร่างเท่ไม่ต้องกลัว เนี่ยโอ้ลื่นปื๊ดเลยฮะ เนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เก็บของก็เหมือนทั่วๆไปนะเหมือน แต่ว่าอันนี้เป็นวันพีซ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะไม่รู้เรือจะ มีอัพไหมนะต้องเปิดระบบยาวๆอันนี้ก็แนะนำเกมใหม่ก่อนนะคลิปคร่าวๆปรับให้สุดเลยนะภาพจะสวยมากนะ ดูดิขนาดตัวธรรมดา skill ยังสวยอะ่ะ เดี๋ยวนะ เราจะมีวาสนาได้เปิดกาชาตอนไหนเนี่ย เอามันเลิกสอนแล้วครับผม เดี๋ยวต้องไปหาโค้ดมานะต้องไปไล่หาเพจ นี่มี VP 0ฟรีครับรับไปก่อน ไม่มีโค้ดอะดีครับเราจะได้แบบ เพียวๆเลย เก่งแบบเพียวๆนะ วันแรกแจกนี้วันที่2แจกตัวนี้วันที่3แจกกาชา สงสัยไม่มีวาสนาเนี่ย มันบอกให้จบก่อนเนี่ย น่าจะจบด่าน 1-10 นะฮะแล้วก็ได้ของตรงนี้ quest แล้วก็เอาใบกระชาผมเห็นมันมีเขียนว่า10นะฮะ ไม่รู้เจอใครนะโคตรเท่เลยโอ้โห ซาโบเอสไอ้นี่ใครอ่ะ เฮ้ย วันพีซมีชุดแบบนี้ด้วย นะฮะตัวหลังศัตรูครับผม เฮ้ยมันแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ลื่นมาก น่าสนใจ น่าสนใจกว่าเซนเซย่าอีกนะครับผม ใครชอบเซนเซย่าก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับมันแจกเยอะนะอันนี้ก็ ผมก็ขาใหม่ๆเรื่อยไม่ต้องห่วงนะ ก็ ที่สุดก็คือเกมรวมอนิเมะผู้หญิงนั่นแหละ อันนี้อะไรครับ เฮ้ยแจกอะไรหรือเปล่า อ๋อต้องจบด่าน12นะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับวันพีซนี่แม่งโคตรเพลินเลย ไม่รู้ลิขสิทธิ์แท้ไม่แท้นะ ตอบไม่ได้นะ อันไหนมาให้เล่นก็จัดก่อนเลย น่าจะจบไหมด่าน12นะผม มีบัฟอยู่นะนี่มีบัฟธาตุ บัฟผมแม่งอะไรวะเนี่ย แดง โอ้ 4% กับแสงมืด 11% กับ4นะฮะ damage เอาละครับเรือนะครับผม ได้แล้วปึ้ง ได้เรือมาแล้วมีเรือด้วยนะแล้วก็อัพเรือ อัพเรือได้นะครับ แล้วก็ให้สู้ต่อเหรอ ไม่กอดเลย เฮ้ยมีด่าน13ด้วยวะ ชิบหาย10ใบแรกเราจะเปิดตรงไหนวะเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดระบบกันยาวๆนะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะก็บรรยากาศก็โอเคเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม